มากันแล้วค่ะ น้องไบร์ทเข้าไปครั้งแรกไปห้องนอนของโตเป็นยังไงคะ มาติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่คบหาดูใจกันมามากกว่า เก้า ปี จนกระทั่งเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหนุ่มโตทำเซอร์ไพรส์ขอสาวไบร์ทแต่งงานกลางรายการสดค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะทางทีมงานเองจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของสาวไบร์ทและโตกันล่าสุดช่อง YouTube ของโตไบร์ท Channel นะคะเผยคลิปไบร์ทพาบุกห้องนอนของโตครั้งแรก แม่บอกว่าคุณแม่บอกห้องนอนโตเนี่ยรกมาก ฉะนั้นเราต้องจู่โจมโดยที่โตไม่รู้ตัว พอไปถึงท่านแล้วเลยค่ะ คุณแม่ของโตเองอยู่ที่ชั้นล่างคุณแม่ก็พาขึ้นไปปลุกกันถึงห้องเลยทำให้โตต้องตื่นทันทีพร้อมพาทัวร์ทัวร์ห้องแต่งตัว ที่พบว่าเสื้อผ้ากองเยอะมาก เจ้าตัวบอกมีโต๊ะกลาง เพื่อความสะดวกเวลาเลือกเสื้อผ้าด้วยนะในขณะที่พูดไปโตก็รีบพับเก็บกองเสื้อผ้าทันทีแล้วค่ะ จากนั้นก็พาไปตรงมุมของการเล่นเกม แถมงานที่สารภาพด้วยว่าเวลาที่ไบร์ทโทรหาตอนเช้าจ้าตัวเองยังไม่นอน ก็บอกว่านอนแล้ว ความจริงคือนั่งเล่นเกมอยู่นั่นเองค่ะ ทำเอาสาวไบร์ทเองถึงก็บอกว่าคนขี้โกหก ทั้งคู่เองก็เดินดูมุมต่างๆ ในห้องที่ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบพร้อมกับเล่นเปียโนเพลงหนูมาลีในช่วงท้ายอีกด้วยเป็นยังไงกับความสุขในครั้งนี้มาชมภาพกันค่ะ